สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้ 20 ตุลาคม 2568 นำปฏิทินจ่ายเงินค่าบริการอสมเดือนละ 2,000 บาท ที่จะมีการจ่ายในเดือนพฤศจิกายน 2568 มาเล่าให้ฟังครับ ขณะนี้กรมบัญชีกลางได้จัดทำปฏิทินการทำงานสำหรับการจ่ายเงินค่าบริการของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ผ่านระบบ บูรณาการฐานข้อมูลสวัสดิการสังคมหรือ e-Social Welfare ประจำปีงบประมาณ 2569 เป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ตามตารางที่โชว์ในหน้าจอนี้ สำหรับวันนี้จะอธิบายการจ่ายเงินค่าบริการ เดือนแรกของปีงบประมาณ 2569 ก็คือเงินค่าบริการของเดือนตุลาคม 2568 นะครับ ซึ่งปฏิทินการ ทำงานและจ่ายเงินค่าบริการอสม เดือนตุลาคม 2568 มีปฏิทินการจ่ายดังนี้ครับอสมต้องทำรายงานอสม1ส่งนะครับ ภายในไม่เกินวันที่ 25 ตุลาคม 2568 จากนั้นสำนักงานสาธารณสุขอำเภอจะตรวจสอบและยืนยันข้อมูลส่งไปสสจ.ผ่านระบบ e-Social Welfare วันที่ 3 พฤศจิกายน 68 นะครับ วันที่ 4 พฤศจิกายน 68 สสจ.ตรวจสอบ ที่สสอ ยืนยันผลงานอสมนั้นสสจ.ก็จะตรวจสอบวันที่ 4 พฤศจิกายนและส่งต่อให้กรมสบส.ผ่านระบบ e-Social Welfare ในวันที่ 4 พฤศจิกายน 68 นะครับ วันที่ 5 พฤศจิกายน 68 กรมสบส.ตรวจสอบและส่ง ให้กรมบัญชีกลางต่อไป วันที่ 7 8 10 11 12 ก็เป็นการดำเนินการตามขั้นตอน ของกรมบัญชีกลางเพื่อเบิกจ่ายงบประมาณและวางระบบจ่ายโอนให้กับพี่น้องอสมครับ แล้วก็วันที่ 14 พฤศจิกายนนะครับ ธนาคารก็ทำการโอนเงินเข้าบัญชีให้กับพี่น้องอสมในวันที่ 14 พฤศจิกายน 68 ตามที่ กรมบัญชีกลางวางระบบเอาไว้นะครับ ค่าบริการของเดือนตุลาคมโอนวันที่ 14 พฤศจิกายน 68 นะครับ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้าย หลังการโอน กรมบัญชีกลางก็แจ้ง ผลการเบิกจ่ายงบประมาณ ให้กรมสบสทราบ เกี่ยวกับการจ่ายเงินค่าบริการอสมของเดือนตุลาก็แจ้งเป็นหนังสือส่งไปกรมสบสทราบ 25 พฤศจิกายน 68 นะครับ อันนี้ก็เป็นปฏิทิน การจ่ายเงินค่าบริการของเดือนตุลาคม 68 ซึ่งจะมีการโอนในวันที่ 14 พฤศจิกายน 68 เดือนอื่นๆเดือนต่อไปของปีงบประมาณ 2569 เดือนพฤศจิกา68 ธันวา68 มกรา69 ไปจนถึงกันยายน 69 ขั้นตอนการทำงานเพื่อจ่ายเงินค่าบริการให้อสมก็จะเป็นแบบเดียวกันนี้ทุกเดือนนะครับ ทั้งหมดคือปฏิทินจ่ายเงินค่าบริการอสมที่จะมีการโอนในเดือนพฤศจิกายน 68 ครับ สวัสดีครับ